สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับและวันนี้ก็มาพบ กับการรีวิวอีกเช่นเคยนะครับซึ่งของที่เรานำมารีวิวในวันนี้ก็คือ Memorial Laser Raise Riser นะครับผมหรือปืน support ของ Kamen Rider Jin นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัปเกรดจากตัวแรกนะครับที่ทำออกมาวางขายนั่นเองนะครับแล้วก็ล็อตที่ผมได้นะครับจะมีของแถมมาให้ด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็น การ์ดพรีเมียมเคเคระและพรีเมียมบิโรบะนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเห็นคนเขาบ่นมากันเยอะมากๆว่าเสียง delay หรือถ้าไม่ตายก็ใส่มาให้ไม่ครบนะครับหรือตำหนิเรื่อง QC การ์ดแตกอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเราต้องมารอดูนะครับว่าลุงบันจะส่งตัวแก้มาให้เราช่วงไหนนะครับตามนี้นะ เอาละนี่ก็จะเป็น หน้ากล่องของเจ้าตัวนี้นะครับ Laser Memorial นั่นเองนะ ด้านหลังนะครับเคเคระจีนเบโรบะและคิวินนะครับ ประมาณนี้ครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูของด้านในและรีวิวกันดีกว่านะครับผม ครับและนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Laser Raise Riser นะครับ Memorial นะครับ ประมาณนี้นะครับ detail จุดแตกต่างก็จะมีตรงนี้นะครับไกปืนจะเปลี่ยนเป็นสีเงินนะครับลงสีมาให้ แล้วก็ตัว สลักด้านนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นสีดำทึบมาให้เลยนะครับ แล้วก็ตรงปืนนี่จะเปลี่ยนสีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้ ครับแล้วก็การ์ดนะครับเขาจะให้มาทั้งหมด4ใบนะครับในกล่องเดียวนะครับ การ์ดก็ไม่ต่างจากเจ้าตัว DX เลยนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมแต่จะให้มาเพิ่มเป็น4ใบทีเดียวนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับของที่ให้มาในกล่องนี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูลูกเล่นทั้งหมดของเจ้าตัว Laser Raise Riser Memorial ดีกว่านะครับ ครับผมส่วนเจ้าตัวปืนนี้ก็จะมี2โหมดนะครับซึ่งจะเป็นโหมดของเสียงนักแสดงนะครับแล้วก็โหมดธรรมดาทั่วไปนะครับผมซึ่งการที่เราจะเล่นโหมดเสียงนักแสดงนะครับก็จะต้องปิดสวิตช์ด้านหลัง แล้วก็กดปุ่มไกลค้างแล้วก็เปิดใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมดแล้วนะครับซึ่งลูกเล่นต่อไปก็เราแค่มาโยกคันโยกตรงนี้เพื่อเลือกเสียงนักแสดงนะครับ
やれ、お前こそがデザ神になるんだよ、桜井景和。
อันนี้จะเป็นเสียงของเคเคระนะครับเลือกอีกทีนึง
そこのお嬢さん、忘れ物。
อันนี้จะเป็นคิวนะครับ
私はベロバ、ジャマトを支援しているスポンサーよ。
เบโรบะ
すごい、面白すぎるよ、ギーツ。
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเลือกเสียงนักแสดงนะครับ
プレゼントは俺自身だ。その言葉信じるからね。
今をどう生きるか、俺にはまだわからないけど、確かなことが一つだけある。エース、俺は君のサポーターだ。
ประมาณนี้นะครับ เสียงที่ให้มาทั้งหมดของโหมดจีนนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเสียงของคนต่อไปกันดีกว่านะครับ
やれ、お前こそがデザ神になるんだ、桜井景和。俺だ、人間のデザインも悪くねえだろ。あっぱれだ、桜井景和。
ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดของเคเคระนะครับ
そこのお嬢さん、忘れ物。ほっとけるわけないだろう、君みたいな世間知らずを。幸せになってほしい人がいるからね。ちやほやされてその気になっちゃって、これだからお嬢様は。たとえ世界中が敵になろうとも。
ประมาณนี้ครับสำหรับของโหมดคิวนะครับ
私はベロバ、ジャマトを支援しているスポンサーよ。はあ、このジャマーガーデンも、もう使い捨てね。人間がみんな不幸になる、ゾクゾクするような世界を私に見せて。はあ、いいわ。まとめてかかってきなさい。いつか、あんたと同じ墓に入ってやるから。
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดของเสียงนักแสดงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปแปลงร่างกันดีกว่านะครับครับผมต่อไปก็จะเป็นลูกเล่นการยิงนะครับ ก็จะมีถึง2โหมดนะครับ จะเป็นการกดยิงปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นการกดค้างนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ไปดูลูกเล่นท่าไม้ตายนะครับ
フィニッシュモード。レーザービクトリー。サポートモード。レーザーチャー
ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดท่าไม้ตายนะครับแล้วก็เมื่อเราโยกเจ้านี่3ครั้งนะครับก็จะเป็นการเล่นเสียงพากย์ของจีนเข้าไปด้วยนะครับประมาณนี้
俺が求めているのは感動だ。しらけさせるなよ。はあ。エース、君の因縁の相手だ。素晴らしい戦いを見せてくれよ。
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดของจีนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ
変身。
レーザーオン。
いらなくなったらまた作り変えればいい。そうやって遊び場所にしてきたのよ、この世界を。はあ。 <laughs> 年のことを言うんじゃないよ。
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดของเบโดบะนะครับ
変身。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 
レーザーオン。キュンローディング。レディーファイト。フィニッシュモード。レーザービクトリー。サポートモード。レーザーチャージ。
願い続ける限りいくらでも可能性がある。だから戦おう、お互いの幸せのために。目を使え。
フィニッシュモード。レーザービクトリー。
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดของ Q นะครับ
ケケラセット。レーザーオン。ケケラローディング。レディーファイト。フィニッシュモード。レーザービクトリー。サポートモード。レーザーチャージ。フィニッシュモード。レーザービクトリー。
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดของ KEKERA นะครับส่วนเจ้าเสียงพากย์ของ KEKERA นะครับจะไม่มีมาให้เลยนะครับสำหรับเจ้าการ์ดใบนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูการ์ดพรีเมียมเบโรบะและ KEKERA กันดีกว่านะครับผม
Laser on.
Premium Beroba loading. Ready, fight. Finish mode. Laser victory. Crash mode. Laser crash.
デザグラプレミアム会員の証よ。ハッピーエンドなんて誰も望んでないのよ。
Finish mode. Laser victory.
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพรีเมียมเบโรบะนะครับผม
Laser on. Premium Kekera loading. Ready, fight. Finish mode. Laser victory. Crash mode. Laser crash. お前がバッドエンドを迎える番だ、桜井景和。推しと直接やり合うのも悪くねえな。
เสียงพากย์ของ KK นะครับ จะมาอยู่ในใบพรีเมียมแทนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับลูกเล่นทั้งหมดนะครับของเจ้าพรีเมียม Laser Raise Riser นะครับ เมื่อเล่นกับการ์ดทั้งหมดที่ให้มานะครับ ต่อไปเราไปดูเมื่อนำไปแปลงร่างเป็น Laser Boost กันดีกว่านะครับ ว่าจะแตกต่างกับเจ้าตัว DX ปกติยังไงนะครับ
レーザーレイズライザーには理想の自分をデザインする力がある。だから君を少しだけ俺色に染めさせてもらったよ。さあ、ここからがハイライトだ。
ครับ และนี่ก็จะเป็นลูกเล่นเมื่อนำ Laser Raise Riser นะครับ มาเล่นกับเจ้า Boost Mark II และ Design Driver นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของผมนะครับ ที่มีต่อเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามันโอเค น่าซื้อไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ไปกันเลย ครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Memorial Laser Raise Riser นะครับ หรือปืน support ของ Kamen Rider G นั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของผมนะครับ ที่มีต่อเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ เอาละครับ ในเรื่องความคุ้มค่านะครับ ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆครับ เพราะว่ามันให้การ์ดมาถึง 6 ใบนะครับ และร่างพิเศษอีก 2 ร่างนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเล่นได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็ในเรื่องเสียงนักแสดงนะครับ ก็ให้มาแบบพอดีนะครับ ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ อันนี้ผมว่าโอเคนะครับ แล้วก็เรื่องเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เวลาใช้ท่าไม้ตายของร่าง Laser Boost นะครับ จะไม่มีคำว่า Laser Boost Victory นะครับคำว่า Victory มันจะหายไป ซึ่งผมมองว่าเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ลุงบันเขาจะส่งตัวแก้มาให้ด้วยนะครับ ทีหลังนะ ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มค่าเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าก็เหมือนเราได้ด้ามปืนถึง 2 อันเลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆ และผมก็แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่ามันราคาแพงกว่าตัวเดิมแค่ 500 เองนะครับ เจ้าตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,900 ถึง 2,200 บาทนะครับ อาจจะถูกกว่านี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ซึ่งผมแนะนำเจ้าตัวนี้มากๆ ผมอวยเลยแหละ เพราะว่าเจ้าตัวแรกผมก็อวยอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่ว่าไฟเจ้าตัวนี้มันสว่างและลำโพงมันดังมากๆนะครับ คลิปรีวิวในวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ยังไงก็ฝาก Laser Riser เอาไว้ด้วยนะครับ เจอกัน